予定通りだ。フィールドの破壊神が全て打ち砕く。より大きなダメージを与えるシュートだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ อัปเดต tier list กันสักหน่อย ตัวละครไม่มากเพราะว่าอ่าไอตัวละครปรับเนี่ยมันไม่ค่อยมี ก็จะมีตัวซูเปอร์สตาร์ซึ่ง stat pure ยังไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นครับก็จะมีตัวละครใหม่ๆเท่านั้น ตั้งแต่เมื่อประมาณต้นเดือนนี้ จนถึงปลายเดือน ถ้าตามหน้าปกนะครับ ก็จะมีตัวละครสวีเดนอย่าง levin แล้วก็โบลินอยู่ด้วยนะครับ แล้วเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเลือกทายผลผู้ชนะ ผมอยู่หน้านี้นะครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัย <laughs> ตกรอบแรกแล้วกู ผมเลือกใครไม่ตายตลอดเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ บทมันจะไม่ได้ ก็คือไม่ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผมอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team มาอัปเดต tier list ประจำเดือนให้ทุกคนดูกัน แน่นอนว่าการอัปเดต tier list นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แต่หากใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วย และแน่นอนครับ หากใครต้องการเล่นเกมนี้แบบชิลๆนะฮะ ไอ ดี ดองบอลพร้อมให้บริการนะ ตรง description นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยครับ มา มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับการอัปเดต tier list รอบนี้นะครับ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างครบรอบ เพราะว่าครบรอบเนี่ยจะมาเดือน สิบสอง นะครับ แต่เดือนหน้าเดือน สิบเอ็ด เนี่ย แม่งก็เริ่มเคาน์ดาวน์สรรหากันให้แบบมีตัวใหม่ๆมามาให้เรากดอีกแล้ว แต่ถึงเดือนนี้จะเป็นเดือน สิบ นะครับ แต่ผมขอบอกเลยว่าตัวที่ออกมาเนี่ยว่าเอาเรื่อง เอาเรื่อง ความสามารถของมันนี่ถือว่าเก่งกาจระดับใกล้ๆกับซูเปอร์สตาร์เลย บางตัวดูดีกว่าบางจุดด้วย ไม่เหมือนเมื่อเดือนสโมสรมาออกเนย์ม่าเอ็มบัปเป้มาโคตรอ่อนเลย โคตรน่าน้อยใจทีมขับสโมสรนะ แต่เอาเป็นว่าสำหรับรอบนี้นะครับ ตัวละครมีดังนี้นะครับ ไม่รวมตัวซ้ายสุดนะ ก็มีประมาณนี้และแน่นอนครับ กราฟพลังทั้งหมดนะครับ ขวาบนครับ เป็นเครดิตของคุณร็อกฟ็อกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแม้ตัวละครจะน้อย เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวละครแรกครับ มหาเทพนาตูเรซ่า นาตูเรซ่าแม่งโคตรเก่งนะฮะ แม้ว่าพลังยิงเนี่ย ถ้าถ้าไปเทียบกับตัวละครดรีมเฟสเดือนนี้เนี่ย ผมว่ามันสู้ไม่ได้นะ แต่ยังแต่ก็คือ เงื่อนไขมันใช้งานง่าย แล้วไม่โคตรเทพตอนโดนรุมนะฮะ ตอนโดนรุมเนี่ยพี่แกอย่างกับเมสซี่เลยนะสำหรับนาตูเลซ่าครับ ก็นาตูเลซ่าตัวนี้เล่นได้สองตำแหน่งครับ เอ เอ็ม และเอ่อ forward เป็นตัวละครที่เมื่อเจอกับตัวเอเชียนะฮะจะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นนะครับ เมื่อโดนรุมนะครับ จะบวกพลังบุกทั้งหมดครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เรียกได้ว่าเลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่าน และก็ใช้ stamina ลดลงด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือตอนโดนลุมนะ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คือใช้ stamina ครึ่งเดียว กดเกรด full power ไม่ใช้ stamina เลย กองหน้าที่ดีครับต้องมีอะไรครับต้องมีเลี้ยงไกลนะ เลี้ยงไกลทำให้ตัวนี้โหดมากนะครับ นอกจากนั้นยังมีบล็อกท่าคู่ต่อสู้สองท่า มี auto ตัดบอลล็อกบอลสูง ก็คือมันเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆ แม้ว่าพลังยิงเนี่ยจะไม่สุดมากก็ตามครับ ถือว่าโหดจัดนะฮะ ระดับซูเปอร์สตาร์เลย และอีกตัวหนึ่งครับก็คือซึบาสะครับ ซึบาสะครับเป็นตัวละครที่ออกมาพร้อมกับนาตูเรซ่าครับ ตัวละครนี้เล่น เอ เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ และเป็นตัวละครประเภทเดียวกันคือต้องใช้บอลสูง แต่ว่าซึบาสะจะมีความแรงมากกว่าเล็กน้อยเมื่อมัน full การ full ของมันก็คือต้องเจอกับผู้เล่นลาตินนะ และ <coughs> ตัวละครนี้นะฮะ มี Miracle Post Play ครับ ก็คือเมื่อชิ่งเข้าไปในกรอบเนี่ย มันจะงัดบอลสูงทันทีแบบไม่มีตัวประกบ น่าเสียดายที่ตัวนี้มันคล้ายๆ misaki downgrade ลงมานิดนึง เพราะว่าตัวละครมันเนี่ย ดักทางง่ายไปนิดนึง คือมันไม่มีเลี้ยงไกลเนาะ ทำให้ผมว่ามันยังอ่อนกว่านาตูเลซ่าหน่อย แม้ว่าพลังยิงมันจะแรงกว่านิดนึงนะ แต่ผมบอกเลยว่าก็จะดูอ่อนกันหน่อย ทั้งสองตัวครับ เป็นตัวละครไม่มี stat up แต่ว่าเก่งกาจระดับซุปตานะ อ่า ฉะนั้นแล้วในเมื่อมันเก่ง เมาส์ผมไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย เนี่ยเมาส์ผมไม่ค่อยดีแล้วสักครู่ สำหรับทั้งสองตัวนะฮะ เอ่อ นาตูเลซ่าผมให้หกดาวเลยนะ ใช้ง่ายจริง ใช้ง่ายจริง ใช้ง่ายมาก ส่วนซึบาสะครับห้าดาวครึ่งครับ ตัวนี้โหดนะฮะ ก็จะมีบางตัวที่ผมเอาลงมาบ้างนะ เช่นอ่าตัวนี้อาลงมาหน่อย ก็คือเดี๋ยวตอนครบรอบเนี่ย อีกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีการปรับเกรดครั้งใหญ่ ครั้งใหญ่ ใครไม่อัปเกรดตัวเอง ใครแบบทำตัวแบบไม่มีการอัพ stat เนี่ย ก็จะมีการเกรดร่วงกันบ้างครับ ต่อมาดีกว่า สองตัวละครที่ถือได้ว่า เป็นตู้ step up แต่ว่าทำตัวดี น่ากด <laughs> ก็คือสองตัวละครเดนมาร์กครับสองตัวละครนี้ครับมีพลังยิงที่รุนแรงนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เวอร์มาก เกินล้านอ่ะเกินล้าน มาดูกันที่ตัวแรกครับฮาร์ดครับเมื่อ stamina ใกล้หมดนะครับบวกพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นครับยังลด status คู่ต่อสู้ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหโคตรโหดครับโดนโกด้วยนะ Burn stamina คู่ต่อสู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มิตรภาพ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ท่าได้อีกครั้งตอนพลังงานใกล้หมดครับ ตัวละครนี้นะครับ ยัง buff ให้ตัวละคร ที่เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ burn stamina คู่ต่อสู้เพิ่มเติมด้วย แน่นอนว่าตัวนี้ไม่ได้เทพมากเรื่องเกมเอ่อเกมลุกเนาะก็คือเก่งยิงอย่างเดียวนะประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องเกมรับเนี่ยถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง หลักๆก็คือมันมี buff ที่ดีนะ แล้วก็โหดระดับหนึ่งเลย ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งครับคริสเตียนเซนครับตรงนี้โหดกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะพลังยิงแรงมากครับ หากเข้าเงื่อนไข เงื่อนไขคือต้องเจอกับผู้เล่นสายรับบอล และ stamina เต็มๆนะ ตัวละครนี้ลดการใช้ stamina และลดพลังคู่ต่อสู้ตอน match up ด้วย นอกจากนั้นนะครับ buff ของมันเนี่ยเรียกว่าระดับชาติ คือมันตัวนี้มันลดการใช้ stamina แล้วมัน burn ด้วยนะ buff ของมันเนี่ยบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับทำให้กองหลังและ ดี เอ็ม ฝั่งเราที่เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ มีติดบูทุกตัว สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดีนะฮะสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัว step up ที่เรียกได้ว่า มายังไงวะ คือปกติตัว step up เนี่ยมันจะไม่ค่อยโหดใช่ไหม แต่ตัวนี้แม่งโหดนะครับ พอเลื่อนตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าเมาส์ผมไม่ค่อยดี ลูกกิ้งมันไม่ค่อยดีละ สกอร์สกอร์ไม่ค่อยดีละ ไปซื้อมาอีกสองสามวันนี้ละ แล้วก็ค่อยไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป ก็สำหรับฮาร์ดผมให้สี่ดาวครึ่งนะฮะ แล้วก็คริสเตียนเซนนะครับ ห้าดาวครึ่ง ยังได้เลย ผมชอบมากเลย ติดบูเนี่ย ติดบูนี่มันสุดยอดมากเลยนะ ผมบอกเลย ต่อไปครับ มีแต่ของดีๆครับเดือนนี้ อ่า มาดูตัว Dream Collection กันบ้าง สำหรับตัว Dream Collection ครับ เป็นตัวละครที่ถือได้ว่าอาจจะอินดี้สักหน่อย เช่นนิตะมี buff พลัง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เป็น buff เอเชียครับ แต่พูดถึงเรื่องความสามารถนะฮะ นิตะครับ เป็นตัวละครที่ยิงแรงนะฮะ อาจจะไม่ได้แรงเวอร์ครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่มีความสามารถในการจูบโก จูบโกก็คือ อยู่ในกรอบเขตโทษพลังไม่ลดเลยครับ ตัวละครนี้ครับมีลิงก์มีเลี้ยงไกลมีชิ่งครับ นอกจากนั้นนะครับยังรับบอลต่ำอีกด้วย เพราะว่าตัวนี้เก่งวอลเล่นั่นเอง แต่ถ้ามองจะพลังยิงแล้วนะฮะ ตัวละครนี้สามารถยิงบนพื้นได้ด้วย นี่แต่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะฮะ ไม่มีมีไม่กี่ครั้งนะครับที่ผมจะชมตัวละครนิตะ เพราะปกติแม่งมาอ่อนยังไงล่ะ มาดูตัวละครอีกตัวหนึ่งครับ ตัวละครที่ถือว่าเก่งกว่า เก่งกว่าแต่ไม่มี buff มิตรภาพนะ เมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษครับบวกพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รับบอลจากตัวเอเชียครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ตัวนี้ยิงแรงมากๆครับ นอกจากนั้นยังมีบล็อกท่าคู่ต่อสู้ด้วยหนึ่งท่ามีเลี้ยงไกลนะครับ และมีแอดเวิร์ดไคซิสครับ โดน หนึ่งหนึ่ง โดนลุมเมื่อไหร่นะครับ จะดีดเหลือ หนึ่งหนึ่ง เท่านั้น และนั่นก็เป็นจุดเด่นเลยครับ ตัวละครนี้มีการการบล็อกท่ากับล็อกบอลสูงครับ ก็สำหรับ ken นะครับ มีพลังความรุนแรงเนี่ยมากกว่านิตะระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่มีจูบโกครับทั้งทั้งสองตัวนะครับ เก่งกาจและอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ผมให้ ห้าดาว ทั้งคู่นะฮะเลื่อนเลื่อนไป เมาส์ผมหลอนอะเวลาผมกดอ่า scroll เนี่ยผมก็กด scroll เนี่ยแล้วมัน มันจะเลื่อน <laughs> มันตกเมื่อสองสามวันก่อนนะ เดี๋ยวผมปวดหัวอย่างมาก แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้คอมเนี่ยฮะช่วงนี้ผมงานเยอะ พองานเยอะมันก็ hard ห้าดาวแล้วก็ได้ปะโหดเหมือนกันแหละ เรียบร้อยครับสำหรับ ตัวละครเซตนี้มีแต่ตัวห้าดาวห้าดาวครึ่งหกดาวทั้งนั้น ต่อไปครับเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วตัวละครมิคาเอลครับตัวละครขับสโมสรกันบ้างเอามิคาเอลโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ครบเครื่องแต่ว่าตัวไหนตรงไหนเด่นนี่คือเด่นจัดๆครับสำหรับมิคาเอลเป็นตัวสโมสรโรม่าครับแทรกเข้ามาในช่วงที่มีตัว อาร์ เอส ครับ ความสามารถครับลิงก์กับสโมสรลงกับตัวสโมสรเยอะๆก็จะเก่งขึ้นพลังบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเทพอ่านทาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และวาร์ปไปช่วยเพื่อนได้ในระยะใกล้ๆหากเพื่อน match up คนเดียว นอกจากนั้นครับตัวนี้ครับยัง buff เพื่อนได้ดีมากๆครับบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวสโมสรนะฮะและทำให้ตัว Next Dream บวกพลัง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณชนะ match up ต้องชนะ match up แต่บวกแค่ Next Dream เท่านั้นนะ แน่นอนว่าตัวละครนี้เป็นตัวแจก buff นะครับแต่ความสามารถของมันนะครับเรื่องเกมมารับเนี่ยถือว่าโคตรโหดเกมรุกแม้ว่าพลังจะไม่ค่อยมีนะแต่อย่าลืมว่ามันมีเทพอ่านทางนะครับเลือกทางถูกก็พอผ่านได้แต่เด่นๆก็คือเกมรับนั่นแหละ ข้อเสียนะครับก็คือไม่มี auto ตัดบอลเนาะแต่มันเล่น เอ เอ็ม ได้ไงคุณเอาไปเล่น เอ เอ็ม ด้านซ้ายขวาได้ซึ่งใช้ auto ตัดบอลน้อยกว่าครับสำหรับ michael ครับเป็นตัวละครออกสโมสรที่ดีมากๆนะไอช่วงเดือนที่แล้วที่ตัวสโมสรมาเยอะๆยังสู้ตัวนี้แทบไม่ค่อยได้เลยคือตัวนี้มันอาจจะเป็นตัว step up แล้วการันตีแน่นอนใน step ที่แปดนะครับแต่มันเก่งกาจเอาไปสี่ดาวครึ่งครับ นี่นะฮะ อ่าเฮียวงะอ่าเฮียวงะเอาสักหน่อยแล้วกันนะเออเฮียวงะมันไม่ได้เก่งนะครับเฮียวงะเป็นตัวแจกฟรีครับของฟรี เป็นตัวละครอยู่ในระดับระดับเกรดผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่สามารถใช้กันได้นะ สามารถใช้กันได้แต่อย่าเอาไปอย่าไปหวังแบบว่าเออไปลงแข่งระดับซุปตาร์นะมันสู้ไม่ได้นะ ไม่ได้มีมิตรภาพอะไรใช้การตายสไตล์ของฟรีนะฮะประมาณสองดาวขึ้นถึงสามดาวนะฮะ หากใครสนใจแบบว่า เริ่มเล่นใหม่แล้วได้ตัวนี้มาผมว่าเออใช้ไปก่อนก็ได้นะครับคุณสามารถหาได้จาก Panel Mission นะครับประมาณสองดาวครึ่งครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ซึบาสะนะอันนี้ติดมาช่างมัน ซึบาสะของฟรีครับเทพลีกนะอยู่ในลีกโคตรเทพนอกลีกอ่อนเลยอ่ามาดูตัวละคร เอ่อสวีเดน สองตัวนี้เกรดซุปตาครับมันไม่มี buff พลังมิตรภาพครับแต่มันเป็นตัวละครเกรดซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนอยู่นะฮะสำหรับตัวละครแรกครับมาดูที่โบลินก่อนโบลินเนี่ยแม่งโคตรโหด โหดตรงไหนมันมี auto ตัดบอล auto block ตามปกติครับนอกจากนั้นนะครับตัวละครนี้นะครับเป็นเทพแห่งการเร่งไฟเริ่มเกมมาปุ๊บเร่งไฟครึ่งหลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะ match up เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แน่นอนว่าตัวละครนี้นะครับอาจจะมีความสามารถบางอย่างที่ไม่น่าสนใจนะฮะก็คือ เอ่อชิ่งเอาไปทำไมคือมันยิงแรงใช้ได้นะแต่แต่แต่ว่ามันไม่มีการการบล็อกท่าคุณแล้วท่าหลักเป็นท่าชิ่งเนี่ยสล็อตการใส่ท่าป้องกันเนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้วเนาะถ้าคุณจะต้องไปใส่ท่าชิ่งเอ้ใส่ท่ายิงเพิ่มเนี่ยผมว่า เออ มันเอาไว้เร่งไฟได้ท่ายิงแต่จะเอาไปแบบว่าใส่ท่าเลี้ยงท่าชิ่งท่ายิงเพื่อเอาเล่นเกมบุกเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะ โดยรวมครับถือว่าเป็นตัวที่โหดมากครับพลังเกมรับนี่เรียกได้ว่าโคตรทะลุหลอดเลย แล้วก็ buff ไฟดีมากๆด้วย สมกับเป็นตัว Dream Fest ครับ เอ่อมีโล่ให้ด้วยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรโหดนะตัวนี้ top เลยผมให้ top เลย แล้วก็ levin ครับพลังยิงนะครับระดับตัวซูเปอร์สตาร์นะครับไม่ใช่แค่หนึ่งล้านนะฮะมันคือหนึ่งล้านหนึ่งแต่ว่าตัวละครนี้ก็จะมีเงื่อนไขการใช้นิดหนึ่งก็คือต้องอยู่ในกรอบเขตโทษหรือตรง vital area ครับเอาตัวละครนี้นะเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีพลังมิตรภาพเหมือนกัน แต่ว่าตัวละครนี้ แปด เอช เอ นะ เอช เอ เยอะมากนะครับภาพอาจจะไม่ชัด เลี้ยงผ่านชิ่งผ่านก็จะติด stun นานขึ้นซึ่งเอาจริงมันไม่ค่อยจำเป็นมีลดการใช้ stamina ข้อดีคือมีการการบล็อกท่าและชิ่งไกลครับแล้วก็มีบล็อกท่าสองท่าด้วยน่าเสียดายนะฮะ ที่ไม่มีเลี้ยงไกล มันคือตัวซูเปอร์สตาร์ที่ เอช เอ เอ่ออาจจะไม่ได้ครบเครื่องมากนัก นะครับมาผมอ่ะ นึง ไม่น่ากด scroll เลย <laughs> scroll เมาส์ปุ๊บ อ่ะโบลิงกูหายโบลิงกูอยู่ไหน สักครู่ เจอละ ภาพไม่ค่อยชัดนะผมเอามา ซื้อภาษาเอมาล่มไม่รู้ล่มนานขนาดไหนแต่ล่มนานแล้ว นี่นะฮะ แล้วสองตัวละครที่เป็นตัวละครหมีน้อยนะ levin ครับ ห้าดาวครึ่งนะคือมันเก่งกว่าตัวนี้นะแต่ตัวนี้บัฟดีครับ โบลินครับ หกดาว ไม่ได้อวยนะ คือเร่งไฟอ่ะอยู่ที่จังหวะการใช้ คือเร่งไฟดีจัดดีโคตรแล้วเก่งด้วย ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อาเทียบกับตัวซูเปอร์สตาร์เนี่ยผมว่า มันพลังใกล้เคียงกันแหละ แต่ผมว่าไอการเร่งไฟตอนครึ่งแรกครึ่งหลัง แล้วก็ต่อเวลาครึ่งละห้าสิบอ่ะ แล้วก็ชนะ match up ทีหนึ่งบวกห้าสิบเนี่ย ครึ่งหลอดเนี่ยผมว่ามันทำให้ทีมได้เปรียบเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ขอบคุณคุณร็อกฟ็อกอีกทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tier list โอเค อาจจะไม่ได้มีตัวละครมากมายนะฮะ แต่ว่าคุณจะสังเกตได้ว่าตัวละครของเดือนนี้นะครับแม่งเถื่อนเถื่อนทั้งนั้น เรียกได้ว่าตัวละครต่อให้เป็นตัว step up ธรรมดานะ แม่งก็ยังเถื่อน ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวซูเปอร์สตาร์หรือว่าจะเป็นตัว Dream Fest ก็สำหรับเดือนหน้าครับจะจะเข้าสู่ช่วงเขาดาวครบรอบครับ หากใครสนใจตัวละครไหนนะ แม้ว่ามันจะเก่งขนาดไหน แต่หากคุณดีมพอลดีมบอลเหลือไม่มาก หรือว่าไม่เข้าทีมนะครับ ก็ลองเบรกเบรกดูก่อนละกัน เพราะว่าเดือนครบรอบนะ มันจะมีซูเปอร์สตาร์ตัวใหม่ และจะมีตัวเทพๆออกมาแน่นอนครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ